สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆยามเย็นครับ ตอนนี้ห้าโมงเราก็เลิกงานกันแล้วนะฮะ แต่ว่าผมต้องมา ซื้อกับข้าวก่อนครับ มีรถมาไหม ผมจะมาซื้อกับข้าวไปให้ทีมงานนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินกัน เท่าแก่บอกว่าฝากซื้อกับข้าวด้วย เป็นธุระให้หน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่ามีอะไรนะครับ อู้ ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวกัน ไม่รู้ว่าจะ มีอะไรกิน ไปดูกันครับ ไปดูกัน เราจะมาดูว่าเราจะซื้ออะไรไปทานกัน ครับ เออ อันนี้คืออะไร อันนี้หมูสับเหรอ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวซื้อผักก่อนอันดับแรก อ่า ผัดคะน้าดีกว่ามั้ง เอาคะน้า แล้วก็ มีอาหารสดมั้งครับ อุ้ย อันนี้น้ำแข็ง <laughs> นึกว่าอาหาร อืม อ๋อ อ๋อไม่ เราดูว่ามี อะไรนะฮะ พอที่เราจะ เอาไปทำกินกันได้ ก็จะมี น่องไก่ สงสัยวันนี้ทีมงานต้องกินตีนแล้วครับ ต้องกินตีนกันแล้ว <laughs> นี่ครับ อ่า อันนี้ก็จะมี น่องไก่ มีผักนะครับ แล้วก็ เอาหมูสับเนาะ เผื่อ หมูสับนี่เขาก็ทำเป็นถุงๆนะ เอาแค่นี้แหละ นะครับ มาดูกัน จะเอาอะไรอีกเนาะผัก ผัก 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 ผักที่เราจะเอาไป ทำกับข้าวมีอะไรมั่ง มีอะไรมั่งเนาะ มีใบกะเพราไหม อืม นี่ครับ ตัวนี้สองหมู แล้วมีอะไรอีกล่ะพี่น้อย กินอะไรอีกเนาะ อันนี้ อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลา มือปลา
เหมือนปลาทูใช่ไหม งั้นเอานี่ตัวหนึ่งละ นี่ครับไม่รู้ นี่ฮะ อ่ะสบะบอ อ่ะนี่ครับได้แล้ว อันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปให้ทีมงานดีนะ ก็เลยต้องเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมี ผักชีด้วยนะ ชีต้นหอมใช่ไหม ชีต้นหอมนะครับ เพราะว่าเราต้มยำอีกแล้วครับท่าน แล้วเครื่องต้มยำเราล่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ไหนเนาะ
เออ จับจีมือรู้ที่บอกจี ใจเนาะ ใจเนาะรู้ เนี่ยนี่มือของรู้ไอ้เจ๊
อ๋อไม่รู้จะ เอาอะไรอีกครับ เออน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า นี่ครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนึ่งขวดนะ พี่น้อง เยอะมากเลย นี่เรียบร้อยแล้วครับ มารอดูกันครับว่าจะเท่าไหร่ นะพี่น้องนะ ก็ห้าโมงเย็นแล้วครับ ซื้อกับข้าว เออลืม เครื่องดื่มเนาะ อันนี้ดูครับ ใช่ ตังเราต้องซื้อเครื่องดื่มนะ
สองร้อยสี่สิบห้า
แล้วก็น้ำแข็งด้วยครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
เลือกกี่บาทเนี่ย
อะไร
เครื่องคิดเลขเป็นอะไร
<laughs>
เลือกเอาเลย
นี่เราก็ได้กับข้าวเย็นแล้วครับพี่น้อง นี่นี่แหละ ไม่รู้จะ เอาง่ายๆไปก่อนแล้วกัน นะ รู้สึก ปวดข้อศอกมากเลย
ทอนห้าบาท
มา ตอนนี้ก็ซื้อเสบียงให้กับทีมงานครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเอาขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับเข้าที่บ่อกันครับ เข้าที่บ่อครับ ก็น่าจะกลับรถตรงนี้แหละนะพี่น้องนะ เอาก็ได้เสบียงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกลับรถก่อนเด้อ พี่น้อง ขอกลับรถหน้าบ้านเขานี่แหละ ไอ้หนูอย่าเพิ่งมาเด้อ โอ้ รองเท้าแตะอยู่บนต้นน้อยหนา โอเค กลับรถแล้วครับ เดี๋ยวเราไป เมื่อกี้นี่เห็นทอทงกับ เจ้านนท์อยู่ในวัดอยู่นะเดี๋ยว ผมจะแวะไปถ้าถ้าเขายังอยู่นะแต่ถ้าเขาไม่อยู่ผมสงสัยผมก็ต้องได้ออกไปบ่อเลย นะครับ กะว่าจะอาบน้ำก่อนครับ กะว่าจะแวะอาบน้ำก่อน ไม่รู้ว่าเด็กๆอาบน้ำเสร็จกันยังนะ โอ้ยังอยู่ฮะยังอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแวะเข้าไปก่อนเพราะว่าจะทั้งถ่ายเสบียงให้เขาไปนะครับ แล้วผมก็จะอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วค่อยจะตามออกไปครับจะได้ไม่ เอ่อ ต้องเข้ามาบ่อยครับ จะได้ไม่ต้องเข้าหมู่บ้านเขาบ่อยเดี๋ยว ผู้ใหญ่เขารำคาญครับผู้ใหญ่บ้านว่าเอาเมื่อกี้นี่ตาคนหนึ่งแกก็เดินมาบอกนะครับ แกพูดเป็นภาษาเขมรผมก็เลยถามว่าตาพูดภาษาไทยได้ไหมผมฟังไม่ออก นะแกก็เลยบอกว่า เลิกได้แล้วมันห้าโมงแล้วเดี๋ยว <laughs> ผมก็เลยบอกอ๋อเลิกแล้วครับมาซื้อกับข้าวครับผมเลยบอกงี้ครับ เดี๋ยวก็จะให้อ่า ทีมงานเอากับข้าวเข้าบ่อไปก่อนครับ เพราะว่าผมต้องอาบน้ำก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวถ่ายเสบียงก่อนครับถ่ายเสบียงก่อน อู้ดูดิฝุ่น ต้องถ่ายเสบียงก่อนครับ เอาเสบียงถ่ายใส่รถก่อน
ฝ่ายเสบียง
นี่ฮะ
เอา
ขนขนย้ายเสบียงครับกับพงกับข้าวด้วย เนื่องจากว่า เราเป็นฝ่ายจัดหาเสบียงใน ยามเย็นครับยามเย็น อ่ะเดี๋ยวไม่มีข้าวกินกัน นะครับ เดี๋ยวจะใส่บนรถทอทงไว้ครับทอทงก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจ้านนท์ก็อาบแล้วเหลือ ต้อมหมอความนะอาบอยู่ ผมก็จะอาบน้ำก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวดับเครื่องรถก่อนครับ อาบน้ำก่อน โอ้ย นี่ครับดับเครื่องรถก่อน นะฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับ นี่แหละครับห้องน้ำที่เล็กสจวดกลัวผี นะ ไม่กลัวได้ไงพี่น้องดูดิบรรยากาศ ภาพเต็มเลยพี่น้องเอ้ยนู่น นะเล็กสจวด นี่ก็ถอดธงครับจะกลับเข้าบ่อแล้วครับให้เสบียงไปแล้วให้น้ำชาไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะอาบน้ำก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ